สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดไข่ตุ๋น ไข่สองหน่วย โอเค เอาแบบตามสไตล์บ้านๆ บ้านเราเอง เราก็จะใส่เกลือไปนิดนึง น้ำมันหอย โอ้ย หลายบ่เนาะ ไม่เป็นไร ตามจริงจะเป็นคนบ่มักใส่น้ำตาล แต่เราใส่ไปนิดนึง เพราะเราไม่ใส่ชู แล้วหลังจากนั้นเราก็เทน้ำใส่ด้วยนะคะ ตีเข้าหากัน Idag blir som äggomelett med ångkokt. Ja. Ångkokta äggomelett. ทีนี้เราก็จะมากรอง Vi ska sila den. กรองนะคะ เราจะฟองออก นะคะ เนียนบ่ พอดีกำลังนึ่งข้าวไว้อยู่ เดี๋ยวเราก็จะมานึ่งที่นี่ โอเคค่ะ ยังไงก็ค่อยเจอกันอีกรอบนะ สวัสดีจ้ะ เราจะทำยำปลาป๋อง ใส่พริกลงไป หั่นแล้วก็เทใส่ฝาเนี่ย ตามภาษาบ้านๆ หอมแดง ลูกโดด โอ้ย ฮ้อน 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 ปลากระป๋องนี่ เอาไป เรียกว่าอะไร ไปอุ่นในหม้อ เอาไปอุ่นในหม้อ ต้มน้ำแล้วอุ่นเลย ร้อนๆ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เทลงไป ปลากระป๋องฝรั่งแม็กกรีน หนูชอบกินยี่ห้อนี้ แซ่บนะ แล้วมันไม่มีก้างด้วย makrill หกแล้ว หกแล้ว บีบจักหน่อย อันนี้เพิ่งตัดผมให้ลูกเสร็จ สิพาลูกเข้าร้านตัดผมเมื่อวานนี่ โอ้ย ลูกแล่นออกจากร้าน พี่น้องเอ๋ย เขาไม่ชอบให้คนมาจับแต่หัวเขา ไม่ให้ชอบจับผม แม่ก็เลยตัดให้ โอ้ย ร้องสะวสัน จนว่าฮ้องไห้หลาย ฮ้องหลายจนแบบน้ำตาไห้ ทั้งไห้ทั้งฮ้อง โอ้ แต่เราก็ต้องตัดละ มันยาวแล้วเนาะ เข้าร้านเมื่อวานนี่ แล่นออกจากร้าน เขากำลังสิเอาเครื่องออกมา เพราะว่าเด็กน้อยเขากลัวเสียงเครื่องไง เขาเรียกว่าอะไร แบตเตอรี่ แบตเตอเลี่ยนอะไรนี่ใช่ไหม Sån där อย่าง rakmaskin เด็กน้อยมันกลัวไง Ja, Melvin han är jätterädd för sånt. Så jag var tvungen att klippa honom själv. Det var lite svårt, men det gick. หอมนำ หอมนี่หนูก็มาตัดตัดตัด แล้วเราก็แช่ตู้แข็ง เราออกมาใช้ได้ ผักเหมือนกันนะคะ โอเค น้ำปลาใส่ไปหน่อยนี่ลืมแล้ว พี่น้องเอ้ย เอาจักหน่อยก่อน ยำปลากระป๋องแม่กินเอง ลูกไม่กิน ชูรสสักหน่อย นิดเดียว จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ ชู ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ กำลังนึ่งข้าวอยู่ สั่งข้าวเหนียวไปแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิเอามาส่ง สั่งสองกระสอบ ว่าบ่มีอาทิตย์นี้ว่าซั่น ว่าสิมาส่งอาทิตย์หน้าว่าซั่น บ่ พุ้นละ อาทิตย์หน้าพุ้นละ ข้าวเหนียวจั่งสิมา สั่งไว้เพิ่มละสองกระสอบ เนี่ย ตัดด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ มาแล้วทรงผม วีซ่า ทรงผมใหม่ครับ แม่ตัดให้ ปวด อ่อนบ่จ๊ะ เหนียว ปิดฝาเนาะแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะตุ๋นไข่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตุ๋นไข่เนาะ โอเค เดี๋ยวจะหาแนวปิดแล้ว สวัสดีจ้า เรามาดูไข่ตุ๋นเราพี่น้อง ตุ๋นในหม้อนึ่งนี่แหละ เดี๋ยวค่อยมากินกันเนาะ สวัสดีพี่น้อง มากินข้าว โอ้ย มาเด้อ ข้าวเหนียว ไข่ตุ๋นตามภาษาบ้านๆ นะ ยำปลากระป๋องปลา ใช่ไหม ยำปลากระป๋อง เออ ยำปลากระป๋อง เว้าผิดเว้าถูกละ ใส่บักนาวจักหน่อย